Realme สิบสาม Series ส่องสเปคก่อนเปิดตัวจริงๆ อัปเกรดประสิทธิภาพ สาม ด้านเลยทีเดียว แก้อาการเกมเมอร์หัวร้อนได้เป็นอย่างดี
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
วันนี้เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือนะครับในรุ่นของ Realme สิบสาม Series ตัวนี้เนี่ยมีการอัปเกรดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคต่างๆ ครบถึง สาม ด้านเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจัดเต็มในรูปแบบไหนบ้างนะครับ อันแรกก็คือหน้าจอครับ ตัวนี้เนี่ยลื่นไหลด้วย refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ตลอดการเล่นเกมนะครับ หลังจากที่ Realme เนี่ยได้มีการประกาศเคลมประสิทธิภาพของโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในกลุ่ม Number Series อย่าง Realme สิบสาม Series นะครับ ที่จะมาพร้อมกับสโลแกน Speed to Victory นะ พร้อมกับเขย่าตลาด Upper Mid Range Phone นะครับ ด้วยนวัตกรรม Gaming นะครับ สุดล้ำเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแหละ ไม่ว่าจะเป็น Gaming เอ่อ Domina Dominator นะครับ ก็คือว่าเป็นแบบเทคโนโลยีใหม่ที่เขาใส่เข้ามา แล้วก็เป็นสโลแกนของเขาด้วยนะครับ ที่บอกว่าให้มาถึง สาม ด้านเนี่ยในเรื่องของประสิทธิภาพก็โดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารความร้อนครับ อาจจะทำในเรื่องที่หลายคนเนี่ยให้ความสำคัญไม่ค่อยให้ความสำคัญมากนักละกัน แต่ตรงนี้ถือว่า Realme จัดเต็มนะครับ เพราะถ้าตัวเครื่องไม่ร้อนเนี่ยก็จะไม่หน่วงนะ แล้วก็ทำงานได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ โดยตัวนี้ให้พื้นที่ระบายความร้อนนะครับ มากที่สุดใน segment เลยและใหญ่กว่ารุ่นก่อนเนี่ยถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเร็วขึ้น อ่า เครื่องมันก็ไม่หน่วงเวลาเครื่องมันไม่ร้อนนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการอัปเกรดระบบ Ultra Flat นะครับ โดย Realme สิบสาม Plus หรือ Realme สิบสาม บวก ห้าจี เนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่มาเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการชาร์จก็คือ แปดสิบ Ultra Charge นะครับ คือชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยหนึ่งนาทีก็คือเร็วมากแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับ และยิ่งถ้าชาร์จไปถึง ห้า นาทีก็คือไปไกลจะเล่นได้นานขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็ใช้งานมาทั้งวันแล้วตกกลางคืนก็อยากจะเล่นเกม แต่เอ๊ะแบตที่ใช้มาระหว่างวันมันก็ไม่พอละ จะชาร์จก็นานเหลือเกิน ต้องทิ้งมือถือเสียบปลั๊กไว้ตั้ง สี่สิบ นาทีอะไรเงี้ยมันก็นานไปเนาะ อันนี้ก็ช่วยให้การชาร์จเนี่ยเร็วขึ้น อ่า ประสิทธิภาพนะครับของ Realme สิบสาม Plus ห้าจี เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ S เอ่อ Energy นะครับ ที่ผลิตบนเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตรนะครับ ก็คือทำให้ตัวนี้เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น และในส่วนของ Realme สิบสาม ห้าจี เนี่ยจะใช้เป็น Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ ห้าจี ครับ ก็ถือเป็น ซี พี ยู ที่ทรงพลังอยู่นะ แล้วก็เตรียมพบกับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Realme สิบสาม Series ได้เร็วๆนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้ามีโปรโมชั่นอะไรเด็ดเนี่ย เดี๋ยวเราจะแอบมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการสนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย